สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับการเขียนโปรแกรมนะครับ ในภาษา JavaScript นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดถึง Asynchronous และ Synchronous ไปนะครับ ใน JavaScript ก็อันนี้จะมาพูดถึงนะครับของ Asynchronous ของ JavaScript โดยใช้ตัวช่วยที่เรียกว่า Promise นะครับ Promise นี่จะเป็น native ของ JavaScript นะ ก็คือใช้ได้ทุกเกือบเกือบจะทุกเบราว์เซอร์เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีนะครับว่าเบราว์เซอร์ไหนรองรับบ้างนะครับในการใช้งาน ก็หลักๆนะครับของ Promise เนี่ยก็จะมีตัวแปรนะครับที่ชื่อ resolve นะครับแล้วก็ reject ซึ่งตัวแปร สอง ตัวแปรนี้เนี่ยก็จะมีผลกับการทำงานบางอย่างนะครับ ที่ Promise ต้องเป็นก็คือปกติแล้วไอ้ asynchronous ตัวนี้เนี่ยพอทำงานข้างในเนี่ยมันต้องมีเหมือนกับ condition บางอย่างที่เราทำก็คือตรงนี้ผม mock up ขึ้นมานะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆถ้าเงื่อนไขมันถูกนะครับ แปลว่ามัน success มันทำงานสำเร็จ เราก็จะใช้ resolve ครับ ที่จริงมันคือฟังก์ชันนะ มันเป็นพารามิเตอร์ที่เป็นฟังก์ชันนะครับ resolve แล้วก็โยนค่าบางอย่างกลับไปนะครับ ที่ตัวที่เรียกมัน ซึ่งอันนี้ผมก็ mock up ขึ้นมาอีกเป็นตัวอย่างว่าส่งข้อความ string นะครับ กลับไปว่า success นะก็จะเห็นว่าข้างล่างนะครับ เมื่อ resolve เนี่ยมันจะเข้าไปที่ฟังก์ชัน dot then นะครับ จะเข้าไปกรณี dot then แล้วให้ทำอะไรก็คือรับค่ามานะครับ ผมตั้งชื่อมันว่า message นะครับ msg แล้วก็ console log ออกมาก็รันรันดูนะครับ อันนี้มันเป็น true เนาะมันก็จะได้ success มานะครับ แต่ถ้าเป็น false ล่ะ ก็คือสมมุติมันเคสนี้มัน fail นะครับ มันทำงานไม่สำเร็จ ให้ reject กลับไปครับ reject ก็เป็นฟังก์ชันเหมือนกัน แล้วก็โยนค่าบางอย่างไป อันนี้ตัวอย่างผมใช้เป็น string เหมือนเดิมนะครับคำว่า fail ทีนี้ถ้า reject แล้วเนี่ยมันจะเข้ากรณี catch ครับอ่ะเดี๋ยวผมเพื่อความไม่งงละกันนะครับ อันนี้ผม console เพิ่มว่าอันนี้ dot then นะครับ ให้รู้ว่ามันเข้า dot then นะ ส่วนอันนี้มันเข้า dot catch นะครับอ่ะทีนี้ตอนนี้เป็น true อยู่รันปุ๊บเป็น dot then success นะครับ ถูกต้องนะครับ จะเข้า dot then ถ้ามัน resolve ก็คือ true ทีนี้ผมแก้เป็น false นะครับรันอีกทีอ่ะจะเห็นว่ามันเข้า dot catch แล้วก็ fail นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย promise เนี่ยเราจะบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ส่วนตัวผมเริ่มใช้เยอะขึ้นหลังจากผมมาทำ Vuex นะครับ เป็นตัวจัดการ Data ของของ Vue.js นะครับ จะมีการทำ action ซึ่งจะเขียน Promise นี่เยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำไปถึงขั้นนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างหนึ่งของ Promise จะมีพวก library เนี่ยจะ return ค่ามาเป็น Promise แล้วให้เรา ใช้ dot then catch เพื่อไปจัดการข้อมูลที่ได้มา อย่างเช่น Axios นะครับ Axios จะเป็น library ของ JavaScript ที่จัดการทำพวก Ajax request นะครับ ส่งข้อมูลไปที่ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็ response กลับมา เราก็เอาค่า response เนี้ยมาจัดการว่า มันต้องจัดการอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผม ไปเปิด library ให้ดูนะครับ อ่ะเป็น library ชื่อ Axios นะครับเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูนะครับ ตัวอย่าง อ่ะตรง ตรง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 เอาตรงไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับ จะเห็นว่า Axios อันเนี้ยตรงนี้คือส่งค่าไปเป็น method post นะครับ ไปที่ U R I slash user นะครับ ส่ง first name last name ไป แล้วก็ ถ้าสำเร็จนะครับ dot then ทำอะไร แต่ถ้าไม่สำเร็จ dot catch ทำอะไร ในกรณีที่สำเร็จก็คือส่งได้เราได้ status กลับมาเป็น สองร้อย นะครับ ก็จะเข้า dot then ของ library นี้นะ ที่เขาจัดการมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เหมือนกับเป็น เป็น guideline ของการทำงานของ library นี้ ซึ่งซึ่งเราควรจะรู้เอาไว้ถ้าเกิดจะไปใช้ ในการทำงาน ตัว JavaScript เนี่ยจะใช้ Axios เยอะมากๆ ในการที่จะ request ไปที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเกิดไม่สำเร็จนะครับ dot catch ส่วนมากที่ไม่สำเร็จก็จะเป็นแบบ status คืนกลับมาไม่ใช่ สองร้อย นะครับ อาจจะเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย ขึ้นอยู่กับว่าเป็น error อะไรนะครับ เราต้องจัดการยังไงเมื่อเจอ error พวกนั้นนะครับ ส่วนมากจะเป็น สี่ร้อย ถ้า ห้าร้อย นี่คือมีปัญหาแล้วเซิร์ฟเวอร์เรามีปัญหานะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า Promise เอ่อตัว Promise เนี่ยมีประโยชน์ยังไง ใช้งานยังไงนะครับ ก็จะไม่ลงลึกมากนะ อันนี้จะสำหรับ ผู้ที่ เริ่มเขียนใหม่ๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไปได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบเท่าที่ผมทราบนะครับแต่เดี๋ยว ถ้าอันไหนไม่ทราบก็จะ พยายามไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ